กินข้าว
ไม่ได้กินอะไรอ่ะ มีเรื่อง
มีเหลือต้มยำหมู หมู
จัดไป
หมูรวม
รวมหมู
นี่สั่งพิเศษมาเพื่อหนูโดยเฉพาะ
อ่าฮะ
หิว
อ่ะ
ถ้าให้เยอะอยู่นะนี่ร้านอะไรนะก๋วยเตี๋ยวแชมป์
อ่าฮะ ร้านฟูฟูก๋วยเตี๋ยวแชมป์อ่าฮะ ไปไปอยู่ข้างหลัง
ตกปู ขอโทษ <laughs> ไม่ได้เห็น
จัดไป
จะกินหมดไหมเนี่ย
โอ้ยระดับมืออยู่แล้วไหม ขอขอขอบคุณผู้สนับสนุนน้องไม้
ค่ะ
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
<laughs> อันนี้ใส่พริกไปช้อนหนึ่งใช่ไหม มึงดูสภาพของกู ไม่ได้ใส่พริกสักช้อน เมื่อข้าพเจ้าบ่อิ่มนะครับไม่ใช่ว่ามันได้น้อยมันไม่ได้เยอะอยู่ แต่ไม่ใช่หรอกเพิ่งตื่น อันนี้ไม่ได้กินข้าวเที่ยง
มันเผ็ดด้วยแหละพี่เขาก็เลยกินไม่ค่อยหมด
อืม หมด
ถ้าหมดที่แท้จริงต้องกินน้ำด้วย
ไม่เอาไว้ซดไว้ซดกับข้าวมันไก่ แล้วสั่งอะไรไปข้าวขาหมู
ข้าวหมูเหมือนกัน
อืมโอเค
แกงประกาศของเหนือที่มันจะมีมะเขือ
แล้ว เดี๋ยวก็ได้แล้วข้าวขาหมู
อืมพริก
พริก หอม
ไม่เอา แค่น้ำซุปนี้ก็พอใจแล้ว
อืม
แค่นี้ก็พอแล้ว
อือฮึ
เอออย่ารวมของเขาคนละร้านกัน
ไม่รวม ไม่รวมไม่รวมไม่รวม ไง
อ่า มีอะไรอีกนะ
อะไรนะ
ฮะ
อืม
ยังไม่อิ่ม
มันยังไม่
เผ็ดค่ะ ไม่ไม่ค่ะเผ็ดโอเคแล้วเผ็ดโอเค
<laughs> ไง
แต่ยังไม่อิ่มอ่ะ
จะกินอะไรอีกวะ ฝั่งนู้นยังมีอีกนะ เยอะแยะเลย
มันยังไม่อิ่ม
โอเค มามาแค่สองอย่างนี้ให้ให้คนดูเจริญอาหารก็พอ
ไม่ได้กินข้าวนะข้าวตั้งแต่เที่ยงเนาะ ตอนเช้ากินข้าวโต๊ะไอ้โจ๊ก
อือฮึ
โจ๊กสองถุง
อือฮึ
แล้วก็มีแกงอะไรแกงแกงของเหนือแกงแกงหน่อไม้อ่ะไอ้แกงเขาเรียกอะไรนะแกงจอประกาศอ่ะก็จะมีจะมีมะเขือด้วยไม่รู้ชื่ออะไรแกงหน่อไม้แกงจอประกาศ
อ่า อ่า
อันนั้นหนึ่งถ้วย
อือฮึ
หลังจากนั้นปุ๊บมีขนมจีนน้ำเงี้ยวคุณเอ่อ ที่บริษัทซื้อให้จะบอกคุณเล็กไป ให้หนึ่งอันหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ไอ้ที่พูดมาคือกินข้าวเช้าไปหมดแล้วแหมข้าวน้อยนี่ โจ๊กแต่น้อยนี่ ไม่พอยาใส่ตัก กินมาม่าที่หอต่อ
เออ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดกระทืบด้วยนะตึกตึกตึก โอเคแล้วเจอกัน
จ้ะ